GarminEdge530 นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังรอจับสัญญาณ GPS นะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าไปชาร์จไฟเกิน 5 วัตต์มานะครับ คือจริงๆระบบเขาไม่ได้รองรับนะครับ ไม่ให้ชาร์จเกิน 5 วัตต์นะครับ ก็ส่งผลให้มีอาการตัวเครื่องร้อนเมื่อเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ที่จะจับสัญญาณ GPS ช่วงที่รอนะครับ ก็ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับนี่นะก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ ย้อนกลับนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ให้ GPS ทำงานนะครับ ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ปุ่ม Start นี่นะฮะปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มย้อนกลับก็ทำงานGPS กำลังจะพร้อมใช้งานตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะฮะ GPS ทำงานพร้อมใช้งานนะครับนะฮะเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นฟิล์มกระจกที่แตกร้าวนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Lap นะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่ม Stop นะฮะยกเลิกนะครับทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ